ค่ะ
ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Beauty Secret ค่ะ
ค่ะ เจอกันเราสองคนได้นะคะ หมิงอรินมาศบุญครองทรัพย์ค่ะ
ค่ะ มิ้นท์สรทันรัตนรุ่งศรีค่ะ
ใช่ค่ะ เจอกันเราสองคนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าความงามจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปนะคะ คุณผู้ชมคะหลากหลายครั้งนะคะ
อืม
ที่มีคุณผู้ชมมาถามเราเข้ามาว่า
ค่ะ
ทำไมเป็นปัญหานู้นแก้ไม่ได้ปัญหานี้ทำไมไปทำเลเซอร์แล้วไม่หาย
อืม
หรือว่าบางทีไปทำผิดวิธีก็ได้ปัญหาตามกลับมาบ้านด้วยแล้วไม่มีใครมาช่วยแก้ปัญหานะ
อืม ค่ะ ใช่หรือบางคน ก็ต้องแก้เอง
แก้เองด้วย
เขาไปทำเอง
ใช่ทำเองแก้เองนะคะเขาก็ไม่รับผิดชอบเลยอีกต่างหาก
ใช่ หรือบางท่านนะคะ เคยไปทำถึงขนาดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์หรือร้อยไหมมาก็แล้วแต่บางท่านเจอดีก็ดีไป
อืม ค่ะ
บางท่านเจอไม่ดีก็เป็นปัญหากลับมาอีกหน้าไม่สวยหน้าเบี้ยวหรือว่าหน้าแบบว่าเกิดการระคายเคืองบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
แม้แต่การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ บางทีเนี่ยเราคิดว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกอะดีที่สุดแล้วสุดท้ายพอมันใช้ไปใช้มาเฮ้ยมันไม่ดีเหมือนตอนซื้อมาตอนแรกๆ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ส่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกานะคะ ผ่านการวิจัยมาจากห้องแลบอันดับหนึ่งของอเมริกาเลย
อืม
นะคะ แล้วก็แต่ว่าเขาวิจัยมาแล้วค่ะว่าเหมาะกับคนไทยอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญนะคะ มาเยี่ยมเยียนรายการของเราด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ใช้จริง รับประทานจริงนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ วันนี้เราอยู่กับนะคะน้องแบงค์วันนิสาวีระเพียรค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
นี่น้องแบงค์ชื่อเหมือนผู้ชายเลยเนอะ
ใช
ใช่แล้ว
เอ่ อ ยังไงนะ
แปลงมาแล้วค่ะ
ว้ายไม่จริง
ว้าย
ไม่จริงเออ
นี่ไงคะคุณแปลงมาแล้วคุณมินนี่
ใช่ อันนี้แปลงทั้งตัวเลยใช่ไหม
เมื่อก่อนชื่อแม็กนะคะ
อ่ะ
ชื่อแม็ก
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแม็กมีจากแม็กกี้แม็กกี้เป็นมินนี่อะไรเพี้ยนกัน
มินนี
อ๋อ
ไป่ใช่ไหม
ค่ะ
นะคะ
อ่ะวันนี้ก่อนที่เราจะพูดถึงนะคะ ตัวที่สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยผิวพรรณดี ตั้งแต่
ค่ะ
อืม
ศีรษะจรดปลายเท้า
ค่ะ
น้องแบงค์วันนี้มาเรื่องของปัญหาผิวหน้าก่อนถูกไหม
ค่ะ
อืม
คะปัญหาผิวหน้าของน้องแบงค์เนี่ยเกิดจากอะไร
ค่ะ คือของมังอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสิวแล้วก็จุดด่างดำค่ะ
อ๋อ
คือเมื่อก่อนแล้วตั้งแต่สมัยมัธยมอะค่ะ
อ๋อ
คือแบงค์จะเป็นคนที่แบบมีสิวแล้วก็ชอบแกะ
อืม ค่ะ
ค่ะ พอชอบไปแกะปุ๊บเนี่ย พอแบบว่า
อืม
มันก็เลยเป็นรอยสิวที่เราเกิดรอยด่างดำอะค่ะที่เกิดจากสิวที่เราแกะ
ใช่ ไอตัวที่เราไปแกะมันนะเนาะอืม
ใช่ค่ะ ก็คือแบบพอเป็นปุ๊บยังไม่ทันหายเลยก็เป็นขึ้นมาใหม่แล้ว
อืม
และอีกอย่างพอแบบเราโตขึ้นทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กลัวที่จะแบบโดนแสงแดดกลัวหน้าจะหมองคล้ำเราก็เลยไปหาครีมกันแดดมาใช้
อืม
แต่ว่าครีมกันแดดที่มาใช้อะค่ะคือมันไม่มีคุณภาพค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คือสาเหตุจริงๆเลยเนี่ยมาจากครีมกันแดดที่บางใช้นั่นแหละค่ะมันมีส่วนผสมของน้ำมัน
อืม ค่ะ
ค่ะมันก็เลยทำให้แบงค์เนี่ยเป็นสิวง่ายแล้วก็
อืม
ทำให้ใบหน้ากลับหมองคล้ำยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
อ
เอ้าจากไอตัวครีมกันแดดที่เราไปหาซื้อมาเนี่ยนะ
ืม
ใช่ค่ะคือแบบยิ่งทำให้แบบหน้าหมองคล้ำกว่าเดิมแทนที่จะแบบขาวกระจ่างใสใช่ไหมคะ
อ๋อ อืม
เออแปลกเนาะ
อืม
ค่ะ
บางคนมันไม่ถูกไง
แล้วบางมันอาจจะทำให้น้องอุดตันด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็เลยไปมีรูสิวอุดตันเยอะมาก
เนาะ อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรบ้าง
คือโอ้ตอนนั้นแบบลองผิดลองถูกมาเยอะมากค่ะหลายผลิตภัณฑ์มากจนมาเจอตัวเนี้ยค่ะเป็น
อืม ค่ะ
Silky White Sunscreen Cream ค่ะตัวนี้เป็น
อืม
SPF 60 PA บวกบวกบวก
อืม
ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นนาโนเป็นสีเบจอะค่ะแล้วก็เขาทำมาจากโลชั่นใยไหม
ค่ะ อืม อืม
อืม
ตัวนี้เนี่ยทาแล้วจะรู้สึกไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะแล้วก็
ค่ะ
ยังป้องกันทั้ง UVA แล้วก็ UVB ด้วยอะค่ะ
โอ้โห
อืม
ค่ะ
แล้วใช้ตอนนั้นรู้สึกยังไงมั่งตอนใช้ตอนนั้นอ่ะ
โหรู้สึกถึงความแตกต่างมากคือทาลงไปอย่างแรกเลยที่เรารู้สึกคือแบบมันไม่เหนอะหนะเหมือนตัวที่เราใช้คือตัวที่เราใช้ตัวเก่ามันเหมือน
อืม
มีส่วนผสมของน้ำมันเยอะมั้งคะคือใช้แล้วรู้สึกเลยว่าเหนียวหน้าเหนอะหนะไปหมด
อืม แล้วสิวขึ้นไหมตอนนั้นอ่ะ
สิวขึ้นเยอะมากคือแบบรักษายังไงก็ไม่หายอะค่ะ
อืม ค่ะอืม
อืม นะคะแต่ว่าพอใช้ของเราปุ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือไม่เหนียวเนอะหนะแล้วคือระหว่างวันมันมันไหมคะ
ใช่ค่ะ คือไม่มันเลยค่ะ
ไม่มันเลยอยู่ทนนาน
ใช่อยู่ทนนะ
กันน้องกันน้ำได้หมด
ใช่แล้วคือหลังจากนั้นมาก็คือเรื่องสิวก็คือค่อยๆดีขึ้นนะคะ
หรอ
อืม
จนหายแล้วเดี๋ยวนี้คือหน้าแบบใสแล้วไม่มีสิวเลยอะค่ะ
เออแต่ตอนนี้หน้าดูไม่มีปัญหาอะไร
ใช่
แล้วก็ไม่มี
เลยเนาะแบงค์เนาะ
ใช่
รอยด้วยนะ
ใช่
เนาะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกน้องแบงค์เขาบอกเขาใช้ทั้งเซต
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้เขามาพูดถึง sunscreen
ประทับใจตัวซันสกรีน
ใช่ประทับใจนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตัว
เออ
sunscreen นะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยนะคะมีจริงๆแล้วนอกเหนือจากสารกันแดดเขาก็มีวิตามินต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าการป้องกันของเขาเนี่ยนะคะมีทั้ง
อืม
UVA UVB แล้วก็ PA บวกบวกบวกด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะทดลองในครีมให้ดูกันหน่อยนิดนึง
อ่านะคะ
นะคะน้องแบงค์ลองเลยลูก
นี่ นะคะคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังผิดหวังกับครีมกันแดดที่เคยใช้อยู่ที่บ้านหรือว่าไม่ชอบทาครีมกันแดดเพราะมันเหนียวมันเหนอะมัน
นิดนึง
แล้วตัวนี้เกลี่ยง่าย
วอก นี่
นี่ดูสิ
มาก
ตอนแรกเหมือนจะวอกนะแต่ว่าเขาจะกลืนไปกับผิวเลย
นี่ เออ ใช่
ค่ะ
ต้องบอกว่าของเรานี่แตกต่างนะคะ
ค่ะ
ซิลกี้ก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นใย่ไหม
ใช ขอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทุกท่านทุกเพศทุกวัยนะคะ
นะคะ เห็นไหม
ตอนนี้เนี่ยเด็กๆอย่าคิดว่าเราเด็กอยู่แล้วยังไม่ควรทาควรทาได้แล้ว
เกลี่ยง่ายแล้วก็ ค่ะ
ค่ะใช่
นะคะ เพราะแสงแดดทุกวันนี้บ้านเราเนี่ยมันแรงมากจริง
ที่สังเกตว่าถ้าสมมติว่าเป็นที่ยุโรปเนี้ย
ๆค่ะ
ทำไมฝรั่งเขาถึงเป็นกระที่หน้ากระที่ตัวเพราะว่าเขาไม่ค่อยจะปกป้องกันเพราะเขาอยากมีผิวสองสี
อืม ใช่ เขาอยากอาบแดดแต่ว่าอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมว่าคือเมลานินของเขามันก็ผลิตต่างกับเรา
ใช่ ค่ะ
เขาก็ไม่ดำหรอก
แล้วเด็กฝรั่งอ่ะก็เป็นกระแล้วนะ
เออ
เพราะอะไรเพราะเขาก็อยากจะเป็นผิวสองสีเพราะเขาเป็นคนผิวขาว
ใช่ ใช
แต่ประเทศไทยเราไม่ต้องอยากสองสีค่ะเราเกิดมาสองสีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องปกป้องเนี่ยไม่ให้ไอ้สองสีเรามันกลายเป็นดำนะคะหรือว่าไอ้คนที่แบบเคยผิวขาวแล้วเนี่ย
่ เกิ ใช่
ฉันไม่ชอบจริงๆกันแดดเนี่ยต้องบอกว่าคุณต้องใส่ใจเขาสักนิดนึง
อืม อืม
กันแดดของเราแตกต่างย้ำนะคะว่าแตกต่างคือไม่เหนียวไม่วอกไม่ลอยไม่มันไม่เยิ้มระหว่างวันแถมยังเติมได้ระหว่างวันด้วย
ค่ะ อืม ใช่แล้วอันนี้ขอแนะนำคุณผู้ชมเลยว่าถ้าทาตอนเช้า
เออ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างวันเนี่ยรู้สึกว่าต้องเติมแป้งไม่ต้องค่ะเติม
ไม่ต้อง
sunscreen ของเราเลยตบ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 ไปทั้งหน้าแค่นี้แทนแป้ง
ใช่ ค่ะ ใช่
เพราะว่าเขาควบคุมความมันด้วยพอทาไปปุ๊บจากคนผิวมันก็จะกลายเป็นเหมือนผิวไม่มันละ
อ่า ใช่ใช่
นะคะเนี่ยตอนนี้กลืนไปแล้วคุณผู้ชมดูนี่แล้วพอจับ
อืม
เนียน
นะคะไม่รู้สึกอ่ะ
เออ
ไม่รู้สึกว่าทาเลย
ไม่เหนียวเลยค่ะลื่น
ใช่ ใช่
นะคะ
แล้วสิวที่น้องแบงค์เคยเป็นอ่ะ
ค่ะ
พอใช้ของเราไปปุ๊บมันหายมันค่อยๆจางไปเองปะ
ค่ะมันจะค่อยๆจางไปค่ะจะดีขึ้นเพราะว่าคือพอหน้าเราคืออันตัวเนี้ยมันจะไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน
อ๋อ อืม
ก็คือใช้ไปเรื่อยๆใบหน้าเราจะรู้สึกได้เลยอะค่ะว่ามันดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม นี่เห็นไหมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยนะคะถ้าคนเป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยเขาจะห้ามใช้ครีมกันแดดนะเพราะมันไปกวนกับสิวแต่ของเราเนี่ยทาใช่
เออ ไปอุดตัน เนาะ
ของเราทาได้เลย
ทาได้เลย
ถึงแม้คุณผู้ชมเป็นสิวทาได้เลยเพราะว่าเรามีตัวบำรุงข้างในด้วยไม่เป็นสิว
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่นะ
นะคะแต่นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีก3ชิ้นด้วยกัน
ค่ะตัว
ค่ะ
นะคะ
นอกจากตัวนี้ที่บางใช้แล้วค่ะคือบังก็จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
แม็กซีน
maxine มาใช่ก็คือจะมีอีกตัวหนึ่งอะค่ะเป็นตัว
ค่ะ
Miracle Brightening Cream อะค่ะ
ค่ะ
อืม
นี่
นั่นคือ
เออ
day cream ของเร
day cream
ใช่ค่ะตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการ
า
ลดฝ้าปกป้องฝ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่นะคะ
ป้องกันการเกิดฝ้า
เอออ้าวแล้วเราเป็นฝ้าแล้วเหรอแบงค์เราใช้อ่ะ
ยังแต่ว่าเราใช้เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะคะแต่คือใช้เรารู้สึกว่าดีอะค่ะหน้าแบบขาวใสแล้วก็
อืม เออ อืม
ไม่มีไม่มีฝ้าไม่มีอะไรเลย
แล้วไอ้
ค่ะ
ตรงรอยสิวอะที่เราเป็นตอนแรกเราไปบีบอะมันจางไหมคะใช้ตัวนี้
ค่ะ ใช่มันช่วยด้วยนะคะในเรื่องของรอยแผลที่เรา
อืม
ชอบไปแกะมันนะคะมันก็จะค่อยๆ
อืม
อ๋อ
จางลงเรื่อยๆด้วย
ก็คือว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นรอยสิวรวมไปถึงเป็นกระเป็นฝ้าด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
คือคนที่ยังไม่เป็นฝ้าควรจะทานนะ
เออ
ควรจะทานนะคะไม่เกือบจะทานแล้วเพราะมันดีมากอยากให้ทานเข้าไปเลย
ใช่ คือ
ซึมเข้าไป
เราบีบเข้าปากก่อนวันละสองอ๋ออ๋อไม่ได้เหรอคะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เรียกไม่ได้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  ไม่ได้เดี๋ยวน้องๆดูอยู่แล้วไปบีบ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เข้าไปจริง
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ได้แล้วคนละตัวนะฮะเอออันนี้ทาหน้านะเออ
ไม่ได้ของเราก็ตัวกินเราก็มีเดี๋ยวค่อยบอก
เออเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้ตัวทานะคะอันนี้คือ
ค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกเออเออ
day cream นั่นเองทาก่อนทา
ค่ะ
ค่ะ
sunscreen
ค่ะ
ค่ะ
นะคะตัวนี้เขามีส่วนผสมเยอะแยะมากมายนะคะที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยทั้งฝ้าทั้งกระจุดด่างดำเนี่ยหลุดลอกออกง่ายไม่มีสารลอกนะคะเราไม่ได้ใส่สารลอกผิวนะคะ
ใช่ อืม ใช่
อันนี้เป็นวิตามินที่เขาจะช่วยผลักนะคะเม็ดสีของเราแล้วก็จะไปยับยั้งการผลิตเมลานินสีผิวคล้ำนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ตัวนี้บอกนิดนึงนะคะว่ามันดียังไงหลายๆคนใช้ไปอย่างสมมติน้องแบงค์เงี้ยซื้อไปเฮ้ยใช้แล้วไอ้รอยจุดๆๆหน้ามันหายเออฉันชอบใช่ไหมแล้วพอใช้ไปเฮ้ยหน้ามันใสมันใสมันใสฉันชอบแต่ลึกๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะที่น้องแบงค์ถืออยู่เนี่ยเป็นตัวหรือว่าตัว
ค่ะ จางลง
day cream จำกันง่ายๆตัวนี้เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะบวกกับสารสกัดที่เป็นธรรมชาติ 100% นะสมัยก่อนเนี่ยเราเคยรู้จักนะคะตัวของอาบูติน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาบูตินเนี่ยคนที่เป็นฝ้าเนี่ยเขาสรรหากันอยู่แล้วค่ะคนเป็นฝ้าก็จะสรรหามากหุ้ยอะไรเป็นอาบูตินฉันเอามาโปะมาทามาโปะมาทา
อืม จริง
เพื่อให้ฝ้ามันจาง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 อันนั้นคือสมัยก่อน
ค่ะ
พอพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีตัวของ kojic acid นะคะซึ่งพัฒนาจากตัวอัลฟาจากตัวของอาบูติน
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาขึ้นมาเสร็จปุ๊บคนเป็นฝ้าหรือคนที่อยากหน้าขาวใสเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาจะไปหาไอ้สองตัวนี้มาโปะโปะโปะประโคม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 เพราะมันให้หน้าใสได้จริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่กว่านั้น
อะไรอะคะ
นะคะซึ่งอยู่ในตัวของ maxine ของเราเรียบร้อยแล้วตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวของซิมไว
ค่ะ อืม
ซิมไว้เนี่ยนะคะจะให้ความขาวกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีกว่า kojic acid ถึง 10 เท่า
โอ้โฮ
โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าหลายๆคนซื้อไปใช้แล้วดีซื้อไปใช้แล้วดีอาจจะไม่ทราบว่าเรามีนะคะตัวนี้ที่เด่นมากๆซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของหน้าขาวกระจ่างใสได้เร็วกว่า
อืม ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นฝ้าถึงเห็นผลนะคะคุณแม่หลังคลอดคนที่ตากแดดคนที่โดนแดดหน้าคล้ำหน้าหมองหน้าไม่เคยใสเกิดมาหน้าไม่เคยผ่องไม่เคยมีออร่าเลยคุณเอาตัวนี้ไปใช้
ม ใช่ ใช่
มันเร็วแล้วมันเป็นธรรมชาติอย่างที่น้องหมิงบอกไปเราไม่ได้เป็นการลอกหน้านะ
อืม อืม ใช่ ใช่เราไม่มีการลอก
เราทาไปแค่บางๆแค่ตอนเช้าแต่มันจะทำให้หน้าคุณกระจ่างใสเองแล้วฝ้ากระคุณดูเถอะปราบเซียนมันนักต่อนนักแล้วตัวเนี้ย
ใช่ ใช่เพราะว่าการทานี้นะคะคุณสามารถออกแดดได้เลยเพราะเราอย่างที่บอกเราไม่ได้ลอกผิวคุณไปท้าแดดได้เลยเพราะเขามีตัวปกป้อง
ใช่ ใช่ ใช่
นะคะอันนี้เนี่ยเป็นพระเอกนางเอกของเราเลยก็ว่าได้
นะคะ ใช่นะคะแล้ว
นะคะ
ตอนกลางคืนหนูได้ใช้ตัว booster ป่ะ
ใช่ค่ะก็
นี
เออ่
คือนี่
โอ้โหอันนี้
เพราะว่าถ้าคนไม่ใช่3 ตัวแสดงว่าไม่ใช่ตัวจริงแม็กซีนนะ
ใช้ booster mask
ใช่ใช่ไม่งั้น
ใช่
เออ
ไม่ชวนมา
ใช
ไม่ครบไม่ค่รบเซต
นั่งนี่นะ
อ่ะแม็กอ่ะบอกเลย
ค่ะ
นี่นี่
booster
ตัวนี้เนี่ยแบงค์จะใช้ทาบางๆอะค่ะก่อนนอนบำรุงก่อนนอนเพื่อเป็นการบำรุงเพราะว่า
นี่นี่ ค่ะ ค่ะ
ใบหน้าเราเนี่ยต้องการการดูแลแล้วก็พักผ่อนในตอนกลางคืนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ก็จะใช้ตัวนี้หรือว่าวันที่แบบเหนื่อยๆมากๆอะค่ะ
อืม
ก็จะใช้ตัวเนี้ยมาร์กหนาๆไว้ทาหนาๆเลย
อืมอืม
อืม
นะคะเหมือนมาร์กหน้าไว้เลยอะค่ะก็นอนตัวนี้จะช่วยบำรุงตื่นขึ้นมานี่หน้าใสกิ้งเลยค่ะ
อืมอืม เออ
เป็น night cream ด้วยเป็นมาสก์ด้วย
แต่ถามว่าน้องเขาดูแลหน้าตัวเองได้ถูกวิธีนะจริงๆถูกวิธีนะ
ใช่ค่ะ
เลือกที่ตัวเองไปเจอหน้าดำมาเอง
ค่ะ
เลือกที่ไปเจอสิวเองเลือกไปแงะสิวเอง
เออ ใช
ค่ะ
่
เลือกไปเป็นแผลมาเอง
อืม
ค่ะ
แล้วก็เลือกดูแลผิวตัวเองด้วยแม็กซีนเอง
เนี่ยดูสิซูมเข้ามานะคุณผู้ชมไม่เห็น
เออ แล้วหน้าเขาดีเองอ่ะ
รอย ที่แบบว่าเคยกดสิวเคยอะไรเอาไว้เลยนะคะรวมไปถึงนะคะร่องรอยเนี่ย
อืม
ตีนกาไม่มีเลยนะทำไม
ค่ะ
ใช่
ตึงอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าเราใช้ตัว
เออ
booster เป็น eye cream ได้ด้วย
ใช่ ใช่
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถเอา booster เนี่ยนะคะตบตบตบใต้ตาไปเลย
อืม
ตาบวมตาคล้ำเป็นรอย
ค่ะ
ร่องลึกเนี่ย
อืม
หายไปเลย
ใช่ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้หน้าเรากระจ่างใส
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ฝ้ากระเนี่ยมันจะไม่มากล้ำกลายหน้าของเราส่วนตัวนี้เอาไว้
ใช่ค่ะ
booster หน้านะคะ
ค่ะ
หน้ายกกระชับ
ค่ะ
ริ้วรอยจาง ทาเป็น eye cream ได้
อืม
นะคะ แล้วก็ยังทำให้หน้าของเราเนี่ยกระชับรูขุมขนด้วย
ค่ะ
และผิวเราจะตึงฟูและมันนุ่ม
ใช
ไม่ต้องพูดมากหรอกค่ะ
่
น้องคนนี้แหละค่ะ นี่คุณผู้ชมดู หลังจากที่หน้ากังจากการเป็นสิวมา
ใช
เนื่องจากว่าใช้ครีมกันแดดไม่รู้จะซื้อบ้านไหนจะแอบถามหลังไมค์ยี่ห้อไหน
่ เออ
ทำหน้าน้องพังมา
ใช่นะคะ
นะแต่วันนี้หน้าน้องดีมาก
อืม ใช่แล้วค่ะ
นะคะแล้วดูไฟส่องไปที่แก้มโอ้โหใสยังกับลูก
เป็น
เชอรี่
เบิ่งเปล่งปลั่งเลยถ้าใครอยากสวย
ไม่คุณเอ้ยมีแฟนนั่งเนี่ย
ถ้าใครอยากสวยเหมือนน้องแบงค์วันนี้เรามีโปรโมชั่นมาฝากกันด้วย
โปรโมชั่นน้องแบงค์เลยเหรอคะ
อ๋อโปรโมชั่นน้องแบงค์ไม่ใช่น้องแบงค์ไม่ส่งนะ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ อ๋อน้องแบงค์ไม่ส่ง
น้องแบงค์ไม่ส่งของถึงที่นะน้องแบงค์ให้คุณผู้ชมโทรเข้ามานะคะที่ 088 นะคะ
ค่ะ
8869116 หรือว่า 0888869117 นะคะโปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะ
ค่ะ จ้ะ
30 สายเท่านั้นนะคะรีบโทรเข้ามาเพราะว่าทุกครั้งที่บอกไปเนี่ย
อืม ค่ะ
แป๊บเดียว 15 สายไปแล้วนะคะ
ใช่
รีบโทรเข้ามา 2 เบอร์นี้เท่านั้นนะคะ จาก 3 ชิ้นนี้
ตัวนี้ booster ก่อนกันแดดด้วยเดี๋ยวฝากน้องแบงค์ถือนะคะแล้วก็ตัว
ค่ะ
day cream ของเรานะคะ Miracle Brightening Cream น้องแบงค์ถือให้พี่มิ้นนิดนึง
ใช่ค่ะ 3 ชิ้นนี้นะคะ
นะ เนี่ย
ในราคา 6,600 บาทนะคะ
ค่ะ
เราลดให้เพียง 3,200 บาทเท่านั้น แต่ว่า
ยังไม่พอเท่านั้นค่ะนะคะเราให้สิทธิพิเศษสำหรับประเทศไทยเมืองร้อนหน้าผู้หญิงไทยเราต้องสวยค่ะแถมฟรีตัว
ใช่ค่ะ
booster นะให้หน้าเรา booster ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งให้หน้ามันกระจ่างใสได้เร็วขึ้นแถมตัวนี้ไปเลยค่ะเห็นไหมคะกล่องก็สวยด้านในก็สวย
ใช่แล้ว
มูลค่า 3,200 บาทแถมฟรีสำหรับ 30 สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ที่ 0888869116 และ 0888869117 คุณจะได้ไปทั้งหมด 4 ชิ้นนี้ในราคาแค่ 3,200 บาทเท่านั้น
ถ้าบวกจริงๆนะคุณมินนี่ 4 ชิ้นนี้เกือบหมื่นนะ
ค่ะ จริง
4 ชิ้นนี้เป็นหมื่นนะคุณผู้ชม
ใช่
แต่ว่าเราลดเหลือให้เพียง 3,200 บาท แค่ 30 สายเท่านั้นนะคะ รีบโทรกันเข้ามาเลยตอนนี้ช้า อดหมดแน่นอน
หมด หมดหมดหมดแล้วก็สำคัญสุดคือบางท่านบอกเฮ้ยจริงเหรอใช่เหรอแม่นเหรอจะซื้อทันไหมไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ www นะคะ .maxim .maxine นะคะ inter.com นั่นเองค่ะ
ทุกวันนี้นะคะ เวลาของผู้หญิงเราเนี่ยก็สั้นลงไปแล้วก็น้อยลงไปทุกที เนื่องจากผู้หญิงสมัยนี้เป็น working woman ค่ะ จะต้องออกไปทำงานนะคะ เรียกว่าแข่งกับเวลา ดังนั้นนะคะ เอมีตัวช่วยค่ะ กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวใหม่ล่าสุด maxine สวยครบวงจรที่ประกอบไปด้วย maxine Miracle Brightening Cream นะคะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิด และซิมไว้ที่ปลอดภัยและได้ผลดีกว่าไฮโดรควิโนนถึง 10 เท่าค่ะ ที่จะช่วยในการลดเลือนริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตามติดมาด้วย maxine Silky White Sunscreen Cream SPF PA บวกบวกบวกที่มีผิวสัมผัสดุจใยไหม ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถปกป้องคุณจากรังสี UV ได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ปิดท้ายด้วยการดูแลผิวยามค่ำคืนกับ maxine Booster Mask and Night Cream มาร์คสูตรเข้มข้นพิเศษที่เป็นได้ทั้งมาร์คครีมและครีมบำรุงผิวยามค่ำคืน ช่วยทำให้ผิวหน้าเปล่งประกายกระจ่างใสอย่างมีประสิทธิภาพ และสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ต้องการผลิตภัณฑ์ maxine 3 ตัวนี้ไว้ในครอบครองเนี่ยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับเซต maxine นะคะ สวยครบวงจรแบบนี้ 1 เซตปกติราคา 6,600 บาท แต่เอ๊ะไม่ขายแล้วค่ะแบบนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ในราคา 3,200 บาทเท่านั้น และถ้าเซตเดียว โอ้โห ยังสวยไม่สะใจจัดไปเลยค่ะ 2 เซตจากราคา 13,200 บาท เหลือเพียงแค่ 6,400 บาทเท่านั้นนะคะ และข้อสำคัญค่ะ รับ maxine Silky White Sunscreen SPF PA บวกบวกบวกแถมไป 2 หลอดในราคา 2,400 บาท โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ มีจำกัดนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ โทรมาได้ที่ 088 886 9116 หรือ 088 886 9117 ย้ำอีกครั้งค่ะ 088 886 9116 กับ 088 886 9117 โทรมาได้เลยตอนนี้นะคะ คุณจะรู้ว่าสวยแบบไหนที่ย่นระยะเวลาให้สั้นลง แต่สวยคงทนตลอดนานเท่านานค่ะ โทรมาเลยค่ะ
Booster Mask and Night Cream มาร์คสูตรเข้มข้นเพื่อการบำรุงผิวหน้ายามค่ำคืน ให้เปล่งประกายกระจ่างใสอย่างเต็มประสิทธิภาพ Miracle Brightening Cream ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวที่ผิดปกติ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้า กระจุดด่างดำ Silky White Sunscreen Cream SPF PA บวกบวกบวก เนื้อครีมเป็นนาโนใยไหม ไม่มีน้ำมัน ไม่เหนอะหนะ ไม่ขาวเกินจริง ที่ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3 ชิ้นจากราคาปกติ 6,600 บาท พิเศษเหลือ 3,200 บาท โทรมา 30 สายแรก รับ Booster Mask and Night Cream ฟรี เพิ่มอีก 1 ชิ้น ราคา 3,200 บาท ทั้งหมด 4 ชิ้นเหลือเพียง 3,200 บาทเท่านั้น โทร 088 886 9116 088 886 9117
เอาล่ะวันนี้นะคะ เราก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ทั้งสวยจากภายในและสู่ภายนอกด้วยไม่ว่าจะเป็นครีมของเรา
ใช่ค่ะ
maxine นะคะ โทรกันมานะคะที่ 2 เบอร์นี้เท่านั้นนะคะ 0888869116 0888869117 นะคะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Booster Mask and Night Cream มาร์คสูตรเข้มข้นเพื่อการบำรุงผิวหน้ายามค่ำคืน ให้เปล่งประกายกระจ่างใสอย่างเต็มประสิทธิภาพ Miracle Brightening Cream ยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวที่ผิดปกติ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้า กระจุดด่างดำ Silky White Sunscreen Cream SPF PA+++ เนื้อครีมเป็นนาโนใยไหม ไม่มีน้ำมัน ไม่เหนอะหนะ ไม่ขาวเกินจริง ที่ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3 ชิ้นจากราคาปกติ 6,600 บาท พิเศษเหลือ 3,200 บาท โทรมา 30 สายแรก รับ Booster Mask and Night Cream ฟรี เพิ่มอีก 1 ชิ้น ราคา 3,200 บาท ทั้งหมด 4 ชิ้นเหลือเพียง 3,200 บาทเท่านั้น โทร 088 886 9116 088 886 9117
ทุกวันนี้นะคะ เวลาของผู้หญิงเราเนี่ยก็สั้นลงไปแล้วก็น้อยลงไปทุกที เนื่องจากผู้หญิงสมัยนี้เป็น working woman ค่ะ จะต้องออกไปทำงานนะคะ เรียกว่าแข่งกับเวลา ดังนั้นนะคะ เอมีตัวช่วยค่ะ กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวใหม่ล่าสุด maxine สวยครบวงจรที่ประกอบไปด้วย maxine Miracle Brightening Cream นะคะ ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิด และซิมไว้ที่ปลอดภัยและได้ผลดีกว่าไฮโดรควิโนนถึง 10 เท่าค่ะ ที่จะช่วยในการลดเลือนริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตามติดมาด้วย maxine Silky White Sunscreen Cream SPF PA+++ ที่มีผิวสัมผัสดุจใยไหม ซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถปกป้องคุณจากรังสี UV ได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ปิดท้ายด้วยการดูแลผิวยามค่ำคืนกับ maxine Booster Mask and Night Cream มาร์คสุดเข้มข้นพิเศษที่เป็นได้ทั้งมาร์คครีมและครีมบำรุงผิวยามค่ำคืน ช่วยทำให้ผิวหน้าเปล่งประกายกระจ่างใสอย่างมีประสิทธิภาพ และสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ต้องการผลิตภัณฑ์ maxine 3 ตัวนี้ไว้ในครอบครองเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับเซต maxine นะคะ สวยครบวงจรแบบนี้ 1 เซตปกติราคา 6,600 บาท แต่เอ๊ะไม่ขายแล้วค่ะแบบนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ในราคา 3,200 บาทเท่านั้น และถ้าเซตเดียว โอ้โห ยังสวยไม่สะใจจัดไปเลยค่ะ 2 เซตจากราคา 13,200 บาท เหลือเพียงแค่ 6,400 บาทเท่านั้นนะคะ และข้อสำคัญค่ะ รับ Maxine Silky White Sunscreen SPF PA บวกบวกบวกแถมไป 2 หลอดในราคา 2,400 บาท โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ มีจำกัดนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ โทรมาได้ที่ 088 886 9116 หรือ 088 886 9117 ย้ำอีกครั้งค่ะ 088 886 9116 กับ 088 886 9117 โทรมาได้เลยตอนนี้นะคะ คุณจะรู้ว่าสวยแบบไหนที่ย่นระยะเวลาให้สั้นลง แต่สวยคงทนตลอดนานเท่านานค่ะ โทรมาเลยค่ะ